ในคลิปนี้จะเป็นยังไง ถ้ามีคนกด Subscribe จะทำให้ Texture Minecraft ของเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ Minecraft กากๆจนไปถึง Minecraft ที่สมจริงสุดๆ ซึ่งในคลิปจะเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปกันเลยดีกว่า Let's go ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ และถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ปีศาจหัวส้วมจะไปโผล่ที่ห้องน้ำบ้านคุณ รีบกดไลค์เร็วเข้า มันกำลังมาแล้ว มา โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนหวานจะมาทำ challenge นั่นก็คือเมื่อมีคนกด Subscribe Texture ของ Minecraft จะเปลี่ยนไป ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้นะคะทุกคนหวานได้ลงคลิปสั้นก็คือเมื่อมีคนกดไลค์ texture ของ Minecraft จะเปลี่ยนไปนั่นเอง ซึ่งหวานก็เห็นมีน้องๆที่มาคอมเมนต์นะว่าอยากให้พี่หวานเนี่ยทำคลิปเต็มลงคลิปเต็มนะคะทุกคน แต่อันที่จริงเนี่ยทุกคนหวานก็อยากจะทำแบบว่ากดไลค์อะไรงี้นะทุกคน แต่ว่าหวานดูเนี่ยมันจะง่ายเกินไป แค่หวานเนี่ยกดเข้าคลิปตัวเองแล้วกดไลค์แค่นี้ texture ก็เปลี่ยนแล้วมันจะง่ายเกินไปนะคะทุกคนก็เลยเอาเป็นว่ากด Subscribe แล้วกัน โอเคค่ะทุกคนเปิดมาที่ texture แรกของเรานะก็คือ Minecraft ปกตินี่แหละอย่างที่เราคุ้นเคยคุ้นชินคุ้นตากันนะฮะก็คือเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนี่ยทุกคนเป็นดินเป็นบล็อกอะไรอย่างนี้เนี่ยทุกคนก็ตามปกติเลยนะคะ ซึ่งหวานจะรอจนกว่าจะมีคนกด Subscribe นะโอเคทุกคนใน texture นี้นะหวานจะเริ่มทำการตัดไม้ซะก่อนหวานอยากจะสร้างบ้านนู่นนี่นั่นตามการเอาชีวิตรอดปกตินะทุกคนเอาล่ะทุกคนจากที่เราได้ไม้มานะ เราจะมาทำการแปรรูปแล้วก็ craft เป็นโต๊ะ craft ของเรานั่นเองจึ๊บโอเค ตอนนี้ก็ได้โต๊ะ craft มาแล้วนะฮะ
A few minutes later.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะหวานว่าเราได้ไม้มาเยอะพอสมควรแล้วแหละโอ้โหถ้าเยอะขนาดนี้ยังเยอะไม่พอเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะทุกคนโอเคเราจะมาทำการแปรรูปแล้วก็ทำการจัดวางโครงบ้านนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เรามีไม้เยอะแล้วนะ แต่ว่าหวานต้องการที่จะขุดแบบหินขุดเหมืองนี่หวานเจอถ่านด้วยเดี๋ยวหวานจะไปทำเป็น torch นะคะทุกคน ซึ่งสิ่งที่หวานอยากจะทำตอนนี้นะคะ ทุกคนก็คือการเตรียมเสบียงเตรียมของเตรียมอะไรไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะทุกคนเพราะว่า texture ต่อๆไปเนี่ยหวานไม่รู้มันจะทำให้หวานแบบเวียนหัวหรือว่าจะยากสำหรับการเล่นเอาชีวิตรอดของเราหรือเปล่านะเราก็เลยต้องทำการ save ตัวเองด้วยการที่หาของใน texture ปกตินี่แหละก่อนนะคะทุกคน เรียบร้อย เอ๊ะ ทุกคน หวานว่ามันมีบางอย่างเปลี่ยนไปว่ะทำไม hotbar เราถึงเป็นสีขาวดำแบบนี้ล่ะ แต่ว่าพวกบล็อกนี้ก็ยังมีสีสันสดใสปกตินะ แต่ว่า เอ๊ะ อะไรอะบล็อกฐานก็ยังสีปกตินะ แต่ว่า ฮะ เฮ้ย อะไรอะทำไมข้างนอกกับข้างในถึงต่างกันจังข้างในพวกแบบหินอะไรเงี้ยก็ยังมีสีนะแต่ว่าทำไมข้างนอกถึงไม่มีสีอะไรเลยล่ะเหมือนว่าโลกนี้เป็นโลกขาวดำเลยน่าจะใช่แล้วล่ะทุกคนนี่มันมีคนกด subscribe แน่ๆอุ้ยตัวเราก็ยังมีสีอยู่นะทุกคนผักก็มีสีแต่ว่าดูสิข้างล่างไม่มีสีเลยแม้แต่แอปเปิลของเราที่เป็นสีแดงนะทุกคนเอาล่ะทุกคนแบบว่ามันจะเริ่มยากแล้วล่ะถ้าสมมุติเราไปทำการขุดแร่หลายๆอันเนี่ยเราจะแยกออกหรือเปล่าเนี่ย
1 hour later.
เอาล่ะทุกคนด้วยความอยากรู้อยากเห็นของหวะ โอ้ มันวิ่งมาหาเราแล้ว เอาบ้าหรือเปล่า ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเฮ้ย อีบ้าเอ้ย เอาล่ะทุกคนด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเราเราจะไม่ยอมหรอกนะเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เจ้า Enderman บ้านั่นของมันหายไปหมดเลยอะแล้วหวานก็ไม่ได้ทำ game rule ด้วยแล้วของตกหมดเลยอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยโห โห นี่มันทองนี่ใช่ไหมเอ้ยนี่มันทองจริงด้วยแปลว่าพวกแร่เนี่ยสีไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูซิว่ามันจะมีแร่อะไรอันนี้ก็อันนี้เอ้ยอันนี้เหล็กตอนนี้นะเรายังขุดทองแล้วก็ขุดหินไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าที่ขุดเราเนี่ยยังเป็นแบบที่ขุดไม้ง่อยๆอยู่ทุกคนอาจจะมองไม่ออกนะแต่ว่า มันคือที่ขุดไม้นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเราจะต้องอัปเกรดกันก่อนนะเอาเฮ้ยทุกคน เอ้า อยู่ดี texture เราก็เปลี่ยนไปซะงั้นตอนนี้เนี่ยนะโอ้โหแล้วกำลังได้ feel แบบกำลังมองเห็นใต้ดินเลยแล้วตอนนี้มืดไปหมดเลยอะเอาไงดีวะเนี่ยเราจะต้องหาฐานด้วยสิโอ้ยเสียดายฐานตอนแรกเป็นบ้าเลยแล้วเรามองไม่ออกด้วยเหรอว่าบล็อกอะไรเป็นบล็อกอะไรเนี่ยอันนี้เหมือนไม้แบบไม้ขาวไม่มีผิดเลยอะไรบ้างวะเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ มันคืออะไรบ้างวะเนี่ยโอ้รู้แค่ว่าอันนี้คือเหล็กแล้วอย่างอื่นคืออะไรเอาไม่ ทำไมต้องเปลี่ยน texture ตอนนี้ด้วย
1 hour later.
เอาล่ะทุกคน texture ตอนนี้นะเหมือนมันจะเป็น texture การ์ตูนนะทุกคนซึ่งเราเคยทำคลิปนี้ไปแล้วซึ่งมันเป็น texture ที่น่ารักมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้ทำตัวไม่น่ารักเลยนะตอนนี้ไม่น่ารักเลยเพราะว่ามันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย อ๋อโอเคโอ้ นั่นไง นั่นไงคู่กรรมเอ้ยมันเป็นบ้าใส่เราอีกแล้วมันเป็นบ้าใส่เราอีก มองไม่เห็นมองไม่เห็นนั่นไง โอ้ย ทุกคนจะเป็นบ้าแล้วน้อง ทุกคนคือหวานไม่เข้าใจ เลยก็คือหวานซูมมองมันจากไกลมากๆแบบไกลมากๆ โอ้ เฮ้ยซอมบี้โคตรหน้าซอมบี้โคตรตลกอุ๊ยตอนนี้ไม่ตลกละไม่ตลกละไม่ตลกแล้วเจ้าหนูเจ้าหนูโอ้ยเจ้าโอ้เจ้าหนูมาโอ้เจ้าหนูมาเพื่อนมาด้วยอ้าย เจ้าหนูพาเพื่อนมาด้วยไปไหนดีโอ้โหแล้วมันเยอะมากเฮ้ยนี่ไปไหนดีเราจะตายแล้วนะเนี่ยโอ้โลกนี้ไม่เข้าข้างเราเลยนี่ว่ะไปไหนดี อย่ามายุ่งกับฉันนะอย่ามายุ่งกับฉันโอ้โหโอ้โหรู้สึกว่าคอนเทนต์นี้ มันจะไม่เข้าข้างเราเลยนะคะเนี่ยทุกคนรีบวิ่งมาให้ไกลที่สุดโอ้โหจะพักกินแอปเปิลซะหน่อยแต่ว่ามอนเยอะไม่ไหวมอนเยอะไม่ไหวโอเคทางเดียวที่เราจะต้องทำก็คือตอนนี้ก็คือต้องเข้าไปในหมู่บ้านเท่านั้นนะคะทุกคนไม่ไหวแล้วขอหลบในบ้านหน่อยนะ โอเคเฮ้อ <laughs> อะไรเนี่ยชาวบ้านหน้าตาโคตรแปลกอ่ะอุ้ยซอมบี้มาเฝ้าหน้าบ้านด้วยอ่ะโอ้ my god เราจะต้องนอนนอนไม่ได้ ขอนอนได้ไหม ขอนอนพักก่อนนะคะทุกคนเพื่อไม่ให้มกมอนมันเกิดนะจะได้โดนไฟเผาไปเลยนะคะพี่น้องไหนขอสำรวจดูหน่อยสิโอ้ตกใจหมดนึกว่าเป็นซอมบี้เสื้อเขียวปีเลยโอเคกล่อง มีแต่พวกผักผลไม้นี่เอาล่ะทุกคนตรงนั้นเหมือนว่าจะเป็นโบสถ์แล้วก็มีพวกอัญมณีแต่ <gasps> diamond เราเจอ diamond ไม่สนแล้วตอนนี้ลงไปเดี๋ยวนี้ฮึบ diamond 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 ได้ ทุกคน diamond มาแล้ว2 เม็ดถึงจะน้อยแต่ก็มี diamond ตั้ง2 เม็ดโดยที่เราไม่ต้องลงเหมืองไปเจอเจ้า Enderman บ้านั่นนะคะทุกคนเอาล่ะขอบคุณมากนะชาวบ้านเพราะฉะนั้นเจอกันโอเคทุกคนผมจะมารีวิว texture นี้นะมันน่ารักมากๆเลยก็คือพวกหน้าแกะหน้าแบบสัตว์หน้าทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปหน้าแกะจะเป็นอย่างนี้หน้าวัวก็จะเป็นอย่างนู้นเอาล่ะทุกคนเราวนเวียนกับอะไรงี้มาเยอะแล้วหวั่นว่าเราไปเอาชีวิตรอดแบบจริงจังกันดีกว่านะคะทุกคนเราเอาแต่วิ่งเล่นไปทั่วทั้งคืนเลยแล้วไม่ได้สร้างบ้านสักทีเนี่ยให้ตายเหอะ เอาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ บ้านหลังเล็กน้อยของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนนี่ไง ซึ่งก็เล็กจริงๆนั่นแหละทุกคนหวานสร้างแบบว่าไปอยู่คนเดียวอ่ะใครจะทำไมแล้วก็หลังคาก็ไม่มีด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์ดูนะฮะนี่เปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องที่มีแต่กระจกทั้งนั้นเลยจะมีทำไมเยอะแยะวะเนี่ยก็จะมีเตียงนะคะมี กล่องเก็บของของหวานซึ่งหวานก็เก็บของไปแล้วแหละแล้วก็มีโต๊ะคราฟมีเตาเผาก็อย่าง basic basic อะทุกคนแล้วก็โคมไฟนะคะทุกคนหวานได้ทำการขโมยจากหมู่บ้านมานะนี่ทุกคนมันจะบอกว่าทำเลที่หวานมาสร้างบ้านนะสวยมากๆเลยทุกคนดูดิมันจะมีน้ำแล้วก็มีแบบพวกต้นไม้อยู่รอบๆแบบเต็มเยอะมากเลยทุกคนเฮ้ยทุกคนความรู้สึกแบบนี้ เฮ้ยในที่สุดเราก็ได้เปลี่ยน texture สักทีทุกคนโอ้โหแล้วนานมากเลยนะทุกคนในที่สุดก็มีคนกด subscribe แล้วสักทีโอ้โหแล้วดู texture อันนี้เหมือนว่าจะเป็น texture สมจริงนะคะทุกคนซึ่ง ดูจากสีไม้นะดูจากประตูดูจากกระจก ก็สมจริงอยู่นะใบไม้ก็สวยมีแสงเงาด้วยน้ำก็โอ้น้ำก็สวยแต่ว่ามันจะสมจริงได้สักแค่ไหนกันเชียวถ้าแค่ texture เนี่ยมันก็คงจะไม่ค่อยเจ๋งละมั้ง ไหนลองตัดไม้ดูสิ อุ้ยมีไม้กระเด็นออกมาอย่างนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยสิว่าตอนแตกจะเป็นไง ฮุบเฮ้ย โอ้ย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 เฮ้ย เอาดี เอาดีโคตรเจ๋งเลยนี่หว่าไม้แตกออกมาเป็นเสียงๆไม่พอใบไม้ก็ยังร่วงโรยมาโอ้ยแล้วได้แอปเปิลด้วยอุ้ยนี่มันโคตรเจ๋งเลยไม่ใช่หรอตัดต้นเดียวเท่ากับได้ทั้งต้นเลยโอ้โหแล้วดูไม้โอ้ my god เฮ้ยโคตรเจ๋งเอ๊ะนอกจากต้นไม้แล้วมันจะเป็นอะไรอีกหรือเปล่า ดินก็ได้ดินดินดินฮุบเฮ้ยโอ้ดินก็แตกมาเป็นเสียงๆเหมือนกันมีหญ้าป่าปนออกมาด้วยโคตรเท่ ไหนดูทรายสิฮุบเฮ้ย เฮ้ยโคตรเจ๋ง นี่มันเป็น texture ที่สุดยอดสุดๆเลยไม่ใช่หรอ ตอนกลางวันก็สวยขนาดนี้ละถ้าเป็นตอนกลางคืนจะขนาดไหนกันนะขออนุญาต time set night นะคะทุกคนเฮ้ย โคตรสวย โอ้โห อุ้ยสวยมากเลยนะเนี่ยขอไปดูแสงในบ้านแล้วหน่อย ฮุบ โห อุ้ยแต่แอบน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยแต่ก็ยังดีนะที่บ้านเรายังมีแสงไฟอยู่ก็เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หวานด้วยนะคะทุกคนถ้าน้องๆอยากจะดู texture แปลกๆอีกเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กันมาเยอะๆด้วยนะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะทุกคนช่วยกันกด sub ให้หวานถึง 300,000 sub ด้วยนะทุกคนหวานจะได้มาทำ Q&A ให้น้องๆดูนะเอาเป็นว่าอยากให้ทำคลิปไลค์หรือว่าคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์มาบอกได้ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ See you again bye bye.